คอนเซปต์ของยำใหญ่ใส่ไอเดีย ในส่วนของไอเดียก็คือการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว เพื่อให้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมต่อไป บันทึกเช่นไดอารี คุณค่า ความทรงจำ ประยุกต์ใช้เช่นเตรียมรับมือ แผนป้องกัน และเดดไลน์
การบอกเวลา สำหรับการจดบันทึก ประวัติศาสตร์ส่วนตัว เราอยากจะนำเสนอ วิธีบันทึกเวลา ในรูปแบบของป่าจื้อ ซึ่งเป็นระบบเวลาของจีน แบบโบราณ
ป่าจื้อ ประกอบด้วยสองส่วนหลัก และหนึ่งส่วนย่อย ส่วนย่อย หรือส่วนเสริมของป่าจื้อ จะใช้ในวิชาฮวงจุ้ยและดวงจีน ซึ่งจะอธิบายต่อไป
เมื่อทราบเวลาแล้ว ส่วนสำคัญคือเรื่องราวและเหตุการณ์ โดยมีบุคคลและ สถานที่ เป็นผู้ดำเนินเรื่องราว สิ่งเหล่านี้จะซ่อนอยู่ใน หัวข้อฮวงจุ้ยดาวเหิน หรือผังหลอซูและป่าจื้อที่เราสนใจ เมื่อมองในเชิงภาพรวมหรือมหภาค ป่าจื้อคือเวลาและ เรื่องราว ดาวเหินคือเวลาและ พื้นที่ เราจะผนวกสองหัวข้อ เข้ามาผูกให้เกิดเรื่องราวที่จะบันทึกต่อไป
เวลาคือจุดร่วมของเรื่องราวหรือเหตุการณ์และพื้นที่ ส่วนที่มาบรรจบกัน คือเวลาในการจดบันทึก เช่นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเอง
ยำใหญ่ใส่ ไอเดีย เมื่อมาถึงตอนนี้เราพอจะสามารถจะผูกเรื่องราวได้บ้างแล้ว เวลาจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว คือส่วนที่ซ้อนทับระหว่างเรื่องราวและพื้นที่
เรื่องราวคือ ป่าจื้อ พื้นที่คือ ปา-กว้า การบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว ในหัวข้อ พื้นที่ เพื่อดำเนินเรื่องราว ณ สถานที่ต่างๆนั้น จะต้องมี ขอบเขต ชัดเจน เพื่อความเข้าใจดังกล่าว เราต้องเรียนรู้หลักการพื้นฐานของการแปรผันของสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นแก่นแท้ของทุกเรื่องราวบนโลกใบนี้
ก่อนจะมีพระอาทิตย์พระจันทร์และมนุษย์ เกิดปรากฏการณ์ Big Bang ที่นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่ง ณ ขณะที่เหตุการณ์สงบลง เกิดสภาวะจากไม่มีจึงมี และตามมาด้วยสภาวะความเป็นคู่กันหรือหยิน-หยาง จากนั้นหยิน-หยางแปรผัน เกิดสภาวะขั้วตรงข้ามสองคู่บวกหนึ่งศูนย์กลาง หรือห้าฤดูกาลที่มาของผังเหอถู หรือห้าสภาวะที่เรามักเรียกว่ากฎเบญจธาตุ น้ำไฟไม้ทองและดิน สภาวะเริ่มต้นของสรรพสิ่ง จะเคลื่อนตัวจากพื้นที่ธาตุน้ำหนึ่งไปพื้นที่ธาตุไฟสอง จากพื้นที่ธาตุไฟสองไปพื้นที่ธาตุไม้สาม จากพื้นที่ธาตุไม้สามไปพื้นที่ธาตุทองสี่ และไปสิ้นสุดวงรอบที่พื้นที่ศูนย์กลางธาตุดินห้า เมื่อจบที่ศูนย์กลางธาตุดินห้า และจะขึ้นรอบใหม่ที่พื้นที่ธาตุน้ำหก วนเช่นนี้เรื่อยไป จนกลับมาสู่พื้นที่ศูนย์กลางธาตุดินสิบ การเคลื่อนที่ของสถานะหยิน-หยาง คือหลักการสำคัญ ในเรื่องฤดูกาลและพื้นที่ทางฮวงจุ้ย สี่คูณสองเท่ากับแปดคือปา-กว้า แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่คือภาพยี่สิบสี่ทิศหรือยี่สิบสี่ขุนเขา แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่คือวิชาฮวงจุ้ยหกสิบสี่ขวย
หลักการจักรวาลวิทยาในลัทธิเต๋า บอกเราว่าการแปรผันของสรรพสิ่งล้วนมาจากจุดเริ่มต้นเดียวกัน
สภาวะหยิน-หยางแปรผันทำให้เกิดพื้นที่สองระบบ โดยใช้ช่วงเวลาของการกำเนิดมนุษย์ เป็นตัวแบ่งเขต พื้นที่สองระบบประกอบด้วย พื้นที่ส่วนบนเรียกว่าฟ้า และพื้นที่ส่วนล่างเรียกว่าดิน
โดยหลักการทางฮวงจุ้ย จะใช้คนหรือมนุษย์ เป็นตัวประสานหรือเชื่อมร้อยเรื่องราวระหว่างฟ้าและดิน ทำให้เกิดทฤษฎีสามประสานเป็นหนึ่งเดียว ธรรมเนียมการไหว้ฟ้าดินก็มาจากรากฐานทางฮวงจุ้ยนี่เอง
ที่มาของปา-กว้าทั้งสองระบบ สภาวะหยิน-หยาง แปรผันทำให้เกิดพื้นที่สองส่วน ระบบที่หนึ่งเรียกว่าปา-กว้า ก่อนฟ้า อธิบายเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติ ระบบที่สองเรียกว่า ปา-กว้า หลังฟ้า อธิบายเรื่องความสัมพันธ์ของเครือญาติ
พัฒนาการของวิชาดาวเหินอย่างง่าย โดยไล่เรียงลำดับ การแปรผันของสถานะหยิน-หยาง จากผังเหอถูเกิดก่อน ถัดไปคือผังหลอซู จากนั้นจึงค่อยๆพัฒนาไปตามลำดับดังนี้ ผังเหอถู ผังหลอซู ปา-กว้า วิชาสามประสาน วิชาดาวเหิน และฮวงจุ้ยหกสิบสี่ขวย
ทั้งหมดคือขอบเขตของพื้นที่ที่เราจะใช้สำหรับ การจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัวนั่นเอง เวลาจดบันทึกประวัติศาสตร์ ส่วนตัว คือส่วนที่ซ้อนทับระหว่างเรื่องราวและพื้นที่
เรื่องราวคือ ป่าจื้อ พื้นที่คือ ปา-กว้า
เครื่องมือสองประเภท คือเครื่องมือวัดปริมาณสำหรับพื้นที่ กับเครื่องมือวัดคุณภาพสำหรับเรื่องราว เครื่องมือสองประเภทคือ หนึ่ง เครื่องมือวัดปริมาณสำหรับพื้นที่ แสดงถึงคุณค่าทางกายภาพ เช่นหล่อแก่ เข็มทิศ ไม้บรรทัด สอง เครื่องมือวัดคุณภาพสำหรับเรื่องราว แสดงถึงคุณค่าทางจิตใจ เช่นความสัมพันธ์ในเครือญาติ สุขภาวะทางจิตใจและกายภาพ เรื่องราวของพื้นที่เกิดก่อน ตามหลังด้วยเรื่องราวของบุคคล ทำให้ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยเกิดก่อน ทฤษฎีความสัมพันธ์ของมนุษย์ เช่นเราใช้เรื่องห้าฤดูกาล พังเหอถู มาอธิบายเรื่องความแข็งแรงอ่อนแอของดิถีวิชาดวงจีน
อธิบายอย่างง่ายๆก็คือธรรมชาติมาก่อนกำเนิดของมนุษย์ แผนผังเรื่องราวของพื้นที่ แผนผังเรื่องราวของบุคคล ทฤษฎีหรือหลักการที่ใช้ศึกษาโหราศาสตร์จีน หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ทิศทางหรือขุนเขา สี่ เบญจธาตุ สามวงจร ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า ภาคีพิฆาต หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร หกจุดหนึ่ง ภาคีไตรภากี หกจุดสอง สามหมวดห้าธาตุ หกจุดสาม ชงเฮงไหผัว ลำดับเครื่องมือ ทฤษฎีหรือหลักการฮวงจุ้ย ก่อนหลัง และการแบ่งแยก การใช้งาน อย่างง่าย แผนผังเรื่องราวของพื้นที่จะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ หนึ่ง หยินหยาง สอง สี่ฤดูกาลบวกหนึ่งศูนย์กลาง สาม ยี่สิบสี่ทิศทางหรือขุนเขา และสี่ เบญจธาตุ เป็นหลักการพื้นฐาน
ส่วนแผนผังเรื่องราวของบุคคลจะใช้ทฤษฎีหรือหลักการในข้อ ห้า ปฏิกิริยาของสิบต้นฟ้า และ หก ปฏิกิริยาของสิบสองกิ่งดินหรือนักษัตร เป็นหลักการพื้นฐาน
เพื่อความเข้าใจในแนวคิดของหลักการ ฟ้าคนดิน สามประสาน จึงจะขออนุญาตนำเสนอแนวทางในการจด บันทึก ประวัติศาสตร์ ส่วนตัว ดังนี้ การจด บันทึก ประวัติศาสตร์ จะเน้นเนื้อหาไปที่เรื่องราวของบุคคลสำคัญ เช่นกษัตริย์ขุนนางและชนชั้นสูง ยกตัวอย่างเช่นการปฏิวัติซินให้คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หรือการปฏิวัติจีนดอกเตอร์ซุนยัตเซนเป็นผู้นำคนสำคัญในการปฏิวัติ และได้รับการยกย่องเป็นบิดาผู้ก่อตั้งของสาธารณรัฐจีน การปฏิวัตินี้ ได้ชื่อว่าซินไห่ เพราะมีขึ้นในคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับอักษรซินไห่ ในแผนภูมิสวรรค์ในปฏิทินจีน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่าน เราจึงอยากจะนำเสนอให้เปลี่ยน เป็นแนวคิดคืนสู่สามัญ